สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า MASHLE Magic and Muscle นะครับและในชื่อภาษาไทยของเขาก็คือ MASHLE ศึกเวทมนต์คนพลังกล้าม ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับเป็นแนวแฟนตาซีไม่ใช่แนวต่างโลกแต่อย่างใดนะครับด้วยความที่ผมรีวิวแนวต่างโลกบ่อย ก็กลัวว่าหลายๆคนจะคิดว่ามันเป็นแนวต่างโลกนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวแฟนตาซีล้วนเลยนะครับผมเรามาพูดกันถึงในเรื่องของตัวพล็อตเรื่องกันก่อนเลย โดยที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบความเรียบง่ายตรงนี้นะก็คือตัวของ March Bernadette นะครับ ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ตัวของเขาเนี่ยมีแต่พลังกายภาพล้วนๆแต่ว่าในโลกที่เขาอยู่เนี่ยเป็นโลกที่ทุกคนใช้เวทมนต์ได้เป็นปกติเลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะมีแนวคิดที่ว่าคนที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เนี่ยก็ไม่สมควรที่จะอยู่บนโลกนี้ ซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยตัวของมัชเนี่ยก็ดันถูกส่งไปยังโรงเรียนเวทมนต์นะครับ โดยที่ตัวของเขาเนี่ยจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ตำแหน่งบางอย่าง แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยก็ต้องใช้พลังกายภาพของเขาเองเนี่ยในการที่จะ ปกปิดความสามารถที่เขาไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้นั่นเองนะครับ ก็เลยเรียกเป็นพล็อตที่ดูเรียบง่าย แต่ก็ดูน่าสนใจมากเลยทีเดียว และในส่วนที่ผมชอบต่อมานะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของผมเลยก็ได้นะครับ ก็คือในเรื่องของตลกที่เป็นแนว reaction นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทำตลก reaction ออกมาได้ค่อนข้างดี จนผมรู้สึกว่าผมอยากให้อนิเมะต่างโลกหลาย ๆ เรื่องที่ผมดูเนี่ยใช้วิธีการเล่าตลกแบบ reaction แบบเรื่องนี้มากเลยนะครับ และส่วนต่อมาที่ผมชอบนะครับก็คือในหนึ่งตอนเนี่ยมันจะมีความหลากหลายอารมณ์มากเลยนะครับ มันอาจจะเปิดเรื่องมาด้วยความเป็น comedy ก่อน แล้วพอเหตุการณ์เปลี่ยนเรื่องมันก็กลายเป็นแนวซีเรียสขึ้นมา หรือว่าอาจจะเป็นดราม่าขึ้นมา แล้วก็สักพักหนึ่งอาจจะกลับไปเป็น comedy ก็ได้นะครับทำให้อารมณ์ของคนดูใน 1 ตอนเนี่ยมันก็จะมีความขึ้นขึ้นลงลงตามแต่ตัวเนื้อเรื่องไปนะครับทำให้มันดูไม่เป็นแนวที่แบบเป็น comedy จ๋าไปเลย 1 ตอน เป็นดราม่าจ๋าไปเลย 1 ตอนนะครับ มันก็ดีตรงที่ใน 1 ตอนเนี่ยมันมีความหลากหลายอารมณ์ในแต่ละตอนเอง แล้วก็มาพูดในส่วนที่ผมยังรู้สึกว่าติดอยู่กับอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็คือในเรื่องของความหลากหลายอารมณ์ใน 1 ตอนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่ามันก็จะมีความรู้สึกบ้างในบางช่วงที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบตรงส่วนตรงนี้อยู่ แต่ว่าเรื่องมันก็เปลี่ยนเหตุการณ์หรือว่าเปลี่ยน mood ของเรื่องไปแล้วนะครับ เช่นผมชอบ comedy ณช่วงแรก ๆ อยู่ ผมชอบการเห็น reaction ของตัวละครอยู่ แต่ว่าเรื่องมันก็ไปเปลี่ยนเป็น mood ที่อาจจะจริงจังขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเรื่องนี้มันมีเหตุการณ์ที่พอเปลี่ยนแล้ว mood มันจะเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับทำให้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ยังชอบตรงนี้อยู่ไม่น่ารีบเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยมันก็ยังมีความเสียดายในด้านอารมณ์ตรงนั้นอยู่บ้างนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็สรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับอนิเมะ MASHLE ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีประเด็นอะไรให้ผมได้พูดเยอะนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับในแง่ของความเป็น comedy ที่ตรงนี้เนี่ยผมชอบส่วนตัวในด้านของการเป็นตลกแบบ reaction ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมอยากเห็นมันในการ์ตูนต่างโลกมากเลยกับตลกแนวนี้ แล้วก็เรื่องของความหลากหลายอารมณ์นะครับใน1ตอนก็เลยทำให้อารมณ์ของคนดูเนี่ยมันมีความขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่ทำให้รู้สึกว่ามันเบื่อง่ายแต่ว่ามันก็จะเสียในด้านของความรู้สึกที่มันยังค้างหรือว่าอารมณ์ยังค้างอยู่จากบางช่วงบาง moment บ้างนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมขอพูดเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็คือในส่วนของ Character Design ที่ผมรู้สึกว่ามันดูมีความคลับคล้ายคลับคากับตัวละครจากอนิเมะเรื่องอื่นๆซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจ parody หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่ผมรู้สึกคิดไปเองก็เลยไม่ได้หยิบประเด็นตรงเนี้ยมาเป็นประเด็นหลักในการพูดสักเท่าไหร่นะครับก็เลยมาพูดเสริมให้ฟังกันเล็กๆน้อยๆมากกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของอนิเมะเรื่อง MASHLE ก็ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ